วันนี้มีความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่เป็นข่าวโด่งดังมาตั้งแต่ประมาณสักปี 64 นะคะจำการขาย voucher ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งได้ไหม
อาครับ
ดารุมะ ซูชิใช่ไหมคะตอนนั้นถ้าจำกันได้คือร้านนี้ตอนแรกเนี่ยเป็นกระแสมากเพราะเขาเอามาขายในราคาเท่าไหร่เอง
อื ม ใช่ ถูกมาก voucher
ร้อยเท่าไหร่199 ไหม
มีตั้งแต่199 299 399อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราได้แซลมอนน่ะอืม
แล้วคือตอนแรกๆที่เขามีการเอามาขายเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นไวรัลในโลกออนไลน์เลยใช่ไหมคะเพราะคนเห็นแล้วแต่ละคนเข้าไปแล้วเขาแบบเขาใช้บริการได้จริงไง
ใช่ครับ ได้จริงได้แซลมอนบุฟเฟ่ต์จริงๆคุ้มมาก
แล้วเขาก็บอกโอ้โหมันคุ้มมากหลังจากนั้นปากต่อปากก็ยิ่งขายดีเข้าไปใหญ่ขายไปเนี่ยนับแสนใบแต่ว่าสุดท้ายนะคะ
อืม
อยู่ๆลูกค้าไม่สามารถไปใช้บริการได้
ไปแล้วแซลมอนไม่มีก็มีอย่างงี้นะครับ
ปิดสาขาก็มีปิดไปเลยก็มีแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้กระทบแค่คนที่ไปซื้อ
ปิดไปเลยเออ
voucher นั้นมาใช่ไหมคะอย่างที่เราทราบกันมาก่อนหน้านี้ซัพพลายเออร์
อืม ครับ
ที่ส่งปลาแซลมอนให้กับร้าน
อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้เงินไปด้วย
อา
แล้วร้านนี้เขาขายเป็นแฟรนไชส์ด้วย
อืมคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ไปล่ะ
อันนึงนี่หลัก ก็โดนไปด้วย
ไม่มีวัตถุดิบมาส่งอืม
ถูกต้องก็ต้องปิดร้านไปด้วยแล้วร้านหนึ่งเนี่ยมูลค่าเป็นหลักล้านนะ
ครับ โอ้โฮ
คะแล้วก็ยังมีอีกพนักงานเขาอีก
เออใช่จะยังไง
ที่อยู่ๆพอร้านต้องปิดไปเงินเดือนก็ไม่ได้เนี่ยความเสียหายนี่เป็นหลักร้อยล้านบาทนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะการทำโปรโมชั่นในลักษณะนี้ที่เอามาขายในราคาถูกๆแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม อื้อฮือ อืม
เป็นความตั้งใจมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า
คือหลายคนบอกว่า ตอนนั้นคนคิดว่าโมเดลคล้ายๆเหมือนฟิตเนสที่เตรียมจะปิดตัวอยู่แล้วก็ตั้งใจ
ขายต่อขายต่อขายต่อไปเรื่อยๆ
ขายต่อขายแบบ ขายบุฟเฟ่ต์ไปเลยเร็วๆเยอะๆแล้วรวบเงินก้อนสุดท้ายแล้วก็ปิดหนีอย่างเงี้ยอืม
ใช่แล้วตอนนั้นก็มีข่าวว่าเขาก็ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปตามจับได้แล้วก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นล่าสุดวันนี้ค่ะศาลอาญาพิพากษายกฟ้องเจ้าของร้านเรื่องของการขายคูปองแฟืรนแล้วก็แฟรนไชส์นะคะเพราะว่ามองว่าการกระทำของเขาเนี่ยเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาด
อ ม
ไม่ได้มีเจตนาที่จะทุจริต
อืม อ๋อไม่ได้ตั้งใจโกงแต่แรกอืม
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าร้านก็ยังสามารถให้บริการได้ตามปกติ
ครับ
น่าจะเป็นจากการบริหารงานที่ทำให้มันขาดทุนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ยกฟ้องในวันนี้
อืม
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 5 เป็นโจทก์ฟ้อง บริษัทผู้ประกอบการร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง ซึ่งเป็นจำเลยที่ 1 และนายเมธาหรือว่าบอนนี่อายุ 41 ปี กรรมการผู้มีอำนาจร่วมกันคนนี้เป็นจำเลยที่ 2ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฟอกเงิน ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เบิกตัวนายเมธาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาฟังคำพิพากษาด้วยค่ะอัยการเนี่ยระบุว่าระหว่างปี 2564 ถึง 2565 จำเลยร่วมกันหลอกลวงประกาศขายอาหารบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นด้วยโปรโมชั่นต่างๆ แต่ความจริงแล้วไม่ได้มีเจตนาแบบนี้ตั้งแต่ต้นที่จะประกอบกิจการร้านอาหารญี่ปุ่น จนมีผู้เสียหาย 988 คนหลงเชื่อซื้อคูปองไป นอกจากนี้จำเลยยังหลอกลวงประกาศขายแฟรนไชส์ให้ผู้สนใจร่วมลงทุน ราคาตั้งแต่ 2 ล้านถึง2ล้าน5แสนบาทต่อสาขา ซึ่งอันนี้เนี่ยผู้เสียหาย 11 คน ในขณะเดียวกันยังร่วมกันฟอกเงินโดยรับโอนเงินที่ได้จากการกระทำผิดกว่า 150 ล้านบาท เข้าบัญชีตัวเองเพื่อปกปิดหรืออำพรางลักษณะที่แท้จริง อันนี้คือสิ่งที่อัยการสรุปมานะคะ
อันนี้ ฟ้อง ครับคำฟ้องนะแต่วันนี้ที่ศาลตัดสินคุณผู้ชมเรามาดูว่าทำไมศาลถึงยกฟ้องเรื่องของฉ้อโกงศาลพิเคราะห์คำเบิกความและพยานหลักฐานรับฟังได้ว่าจำเลยร่วมกันเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่และเปิดขายแฟรนไชส์ให้กับผู้สนใจร่วมลงทุน ต่อมาทางร้านได้ประกาศปิดปรับปรุงกิจการชั่วคราวเนื่องจากขาดสภาพคล่องทำให้คนที่ซื้อคูปองเนี่ยไม่สามารถไปใช้บริการที่ร้านอาหารได้จนเกิดความเสียหายจำนวนมาก ศาลวินิจฉัยแล้วเห็นว่าจำเลยเปิดร้านอาหารมาตั้งแต่ปี 2559 และมีผู้บริโภคสนใจเป็นจำนวนมากทำให้สามารถขยายกิจการได้อีกหลายสาขา มีการขายคูปองทำโปรโมชั่นและผู้ที่ใช้บริการเนี่ยก็ยังนำคูปองนั้นมาใช้บริการได้ตามปกติจนกระทั่งต่อมาเกิดการบริหารงานและการคาดการณ์ที่ผิดพลาดประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเกิดสงครามรัสเซียยูเครน
ค่ะ
ทำให้ราคาปลาแซลมอนซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักราคาพุ่งสูงขึ้นจำเลยจึงขาดสภาพคล่องบริหารกิจการต่อไปไม่ได้ จึงมิได้มีเจตนาทุจริตหลอกลวงคือคดีอาญาคุณผู้ชมศาลจะต้องตัดสินจากเจตนานี่ศาลมองแล้วว่าไม่ได้มีเจตนาทุจริตหลอกลวงศาลบอกว่าเหตุที่เกิดจึงเป็นการผิดสัญญาซึ่งอันนี้เป็นความผิดทางแพ่งแปลว่าไม่ใช่ว่าผู้เสียหายจะฟาวนะแต่คดีทางอาญาเนี่ยตกลงศาลยกฟ้องแต่ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้นะครับ
ค่ะ ใช่ อีกทั้งเนี่ยการขายแฟรนไชส์ก็มองว่าเป็นความพอใจระหว่างกันนะคะ จึงไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยเจตนาทุจริตหลอกลวง ส่วนประเด็นร่วมกันฟอกเงิน อันนี้ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าจำเลยโอนเงินบางส่วนให้กับแม่บุญธรรมเป็นประจำทุกเดือน รวมทั้งโอนเงินเข้าบัญชีเพื่อนสนิทเป็นการชำระหนี้เงินกู้ที่ยืมมาด้วย นอกจากนี้ยังโอนเงินไปบัญชีแห่งหนึ่งเพื่อแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยเป็นเงินสกุลดอลลาร์อันนี้เนี่ยศาลมองว่าใช้ระหว่างอยู่ต่างประเทศ ด้วยเหตุผลข้างต้นจึงไม่อาจรับฟังได้ว่าจำเลยมีความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินก็พิพากษายกฟ้องนะคะ อย่างที่ย้ำไปว่าคดีอาญาเนี่ยยกฟ้องนะ แต่ว่าเรื่องแพ่งก็ไปว่ากันต่อ
ครับ
แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าในช่วงที่พอศาลตัดสินเสร็จนายเมธาเนี่ย
อืม ครับ
วันนี้มีแค่ญาติของเขาเข้าไป ไม่มีผู้เสียหายเข้าไป
มีคุณแม่บุญธรรมเข้าไป
หลังจาก ฟังคำพิพากษาเสร็จก็ร้องไห้แล้วก็กอดแม่แล้วบอกว่าก็ถูกจองจำมาปีกว่านะคะว่ากันไปนะคะ
ใช่